แม่
ฉันไม่ซีเรียสเป็นคนที่เล่นอะไรสนุกสนุกขำๆพอไปเลยค่ะอะไร ไปนะไปนะ
ไม่
เป็นคนไม่ซีเรียส
กลัวเขาอยู่ไม่ถึงเกมสุดท้ายมากเลย
ห้ามตบตีน้ำเพชรนะ
เขาจะได้เล่นก่อนเพราะว่าคะแนนสะสมเขาสูงกว่าเราให้เขาเริ่มก่อนเลยนะครับหมวดหมู่ที่เราจะเล่นกันสำหรับข้อนี้เท่านั้นคือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าปาก
ปาก
ปาก
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นปากหมา อะไรเงี้ย
มันทำไมหันมาจังหวะดี
จังหวะพอดีเลยปากนะครับคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าปากนะครับพร้อมนะ
พร้อม
เริ่มครับไปปากอะไรปากอะไร
วินมอเตอร์ไซค์ไป
ปากซอย
ปากซอยดันดันดัน ดันไปสุดสิ
ปากอะไรแบบ เนี่ย
ปากตามปากแขนปาก
ปากแข็งถูกต้องดันดันปากแข็ง
ระวังระเบิดแม่
เร็วสิเย็บสิ เย็บ
ปากอะไรปากไม่ดี
ปากหมา ปากเท้า แม่อะไรเรา ปากร้ายปากร้าย
ปากเสียถูกต้อง
ระเบิดเลยระเบิดเลย
ปากอะไรใช้เขียนใช้เขียน
ปากกา
เอาเร็วสิ
ปากอะไรอยู่ตรงท่าน้ำนนท์อะไรแล้วปากท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์ปากน้ำปากน้ำ
ปากเล็ก
ปากแกถูกต้องปากแกดันไปดันดีๆดิ
ปากอะไรรสเปรี้ยวเค็มปากรสชาติ
ปากส้มตำปากหวาน
ปากหวานปากหวานปากหวาน อย่าลืมกด subscribe และ notification กระดิ่งตรงนี้และกด subscribe ตรงนี้นะฮะเหมือนกับทุกๆช่องอะครับไปดูย้อนหลังกัน